ตำรวจสไนเอ้ยอยู่ไหนอะ
ตรงไอ้เขาเรียกว่า เข้ากูตายเรียบร้อยเฮ้ย
63หมอใส่แล้วได้ใส่มาปะ
ระเบิดเลยวิวระเบิดสามบอก
ไม่ได้ใส่63มาปะล่ะ
ไม่ ใส่มาใส่เรื่องหก แต่โดนหลังเขาเกิดใกล้ป่ะวะพี่โตเกิดไหนวะ
พี่ตายปะบัส
เฮ้ยเกิดกูเกิดใกล้เฮ้ยกูไม่มีปืน เกิดใกล้แต่กูไม่มีปืนตัวกูก็เดินไม่ออก
51 ตาย2
แต่ตัวยิงผมอยู่ในป่าเปล่าวะ
เย็ดแม่เพื่อนมันเกิดโคตรใกล้เฮียของลืมจัด
คือหกนะผมส่ง โอ้โหตายชีวิต
โอ้ยงานเข้ากูละ ตายระเบิดโอ้ยเฮียบาส 5.8 ระเบิด
ไอ้เหี้ยมันเก็บผมว่าพี่หกสามสามเซตอะไอ้เหี้ยข้างหลังอะ สองตัวมันมีสองตัว ของไปพี่ตูขอของหน่อย
ไม่มาเอาไว้6ไปเล่นพี่จะดีก่อน 5.8 เต็มตัวเลย
โอมาดิ
วิวหกแตกนะตึกอะ
มันเปลี่ยน240เล่นอยู่นะ
พี่ตูรอผมปีน
ดิดว่ะดิดว่ะดิดว่ะดิดเอ้ยไม่ดิดไม่ดิดไม่ดิดมึงเหี้ย
กำแพง ยิงให้รอ
โอ้ ไปกดยายิงร้องเลย
ขายพร้อมของตู้เลย
อ่ะ ไอ้หน้าหียิงกู
ของในตู้มาทำไม
ขึ้นไปเก็บบัสขึ้นไปเก็บซองเล่นนี่
แต่มันก็เหลือน้อยแล้วนะพวกลาซาบงลาซาเบ็ด
มันติดที่พวกไอ้เฮี้ยนี่มันเอา190มายิงโป้งเป้งโป้งเป้งเนี่ย
กลางถนนเหรอ ยิงกลางถนนอยู่นั่นเหรอ
มาดีมาดี มีคนนั่งมุมซ้ายหลังรถเลย
สวย
เอาละร้อยไม่ต้องมาไม่ต้องมานั่งหลังรถตัวนึง
โอ้ เหี้ย
โคตรเดือดร้อง
นะโด
ให้พวกนั้นมันดิดออกไปก่อนอะ
รอยี่มันเสือกลงออกกันเดี๋ยวเราเล่นกันให้
ผม
กลางถนนมีตัวนึงเก็บของ
เอ้ย
หน้ากูตัวหน้ากูตัวหน้ากูตัวฟองยิงกูไอ้สัตว์
ไม่มีกระสุนลูกซองเลยวะ
มองไปเลย
M4 มั้ง อะไรไม่รู้
ไอ้โผล่มา ไป72 72 72 72 72ปิดรถป่ะปิดรถป่ะ
ปิดปิดปิดสวย เอาแม่งเลยกูเปลี่ยนกลละ
อ๋อ
เกียร์สองจะตายตายหนึ่ง
ตายจะตายจะตาย ตาย
เกียร์สองจะตายเกียร์สองจะตายเกียร์สองตาย
เอาตัวเดียวสวยเหลือสี่กูระเบิดเลยกูยิงมันระเบิดเลยเก็บของดิ ลูกซองเอ็มหนึ่งต่อผมลูกซองเอ็มหนึ่งต่อผมสองอัน วางไก่เฮ้ยมันลงมาเต็มเลยใครยืนอ่ะเฮ้ยมันลงมาเต็มเลยข้างหลัง
ตายหนึ่ง
เรียบร้อย
เก็บไก่เก็บจะสองออกไปน่ะ
ตามนี้ตามนี้
ไปตัวเก็บแล้วเนี่ยตัวเก็บแล้วตัว
นี่ไงตัวหนึ่ง
พี่ตู้ระวังพี่ตู้ใต้บันไดเต็มเลย
โอ้กูตายแน่กูตายแน่กูซิดกูซิด
พี่ตู้เก็บออกไปเลยตอนหนึ่งสองสามบอกเลยหัวเจ็ดสองเลย
กูซิดกูซิด
สองหนึ่งที่จริงบอกเนี่ยเก็บยังวะ
ใต้บันไดเก็บเยอะนะกูบอกก่อน
ตัวเก็บ
กูซิดกูซิดพี่ตาเก็บแล้วพี่ตาเก็บแล้วพี่ตาเก็บแล้วพี่ตาได้เก็บปะน่ะ
เก็บยัดตู้เองสี่
เก็บหมดแล้วซองเอ็มหนึ่ง
หัว 72อ่ะ
มาแล้ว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 
ดีหลังตึก
ตั้ง
78ตัวเดียวหลังตึก 78ตัวเดียวเอาดิ
หน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่
เจอนะเจอนะเจอนะเจอ
พี่ปิดโลให้แล้วพี่ปิดโลให้แล้ว
ยิงล่อยิงล่อยิงขังมันไว้หน่อย
พี่ปิดโลให้แล้วพี่ปิดโลให้แล้ว
จะแตก
เจ็บ เจ็บโดนหัวมืดมันมืด
เข้าแล้วพี่ท้าเข้าไปแล้ว
ตาย ตายหนึ่ง78ตายสอง
โอ้ตายตัวแล้วเหลือสอง
เก็บเจ็ดแปด
ตายสาม
สวยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตัวเดียวเก็บของตัวเดียวโง่เลย
โอ้
เอาพี่ตาย
ยเฮ้ย
พี่ตู้หลังตัวเดียว
เฮ้ยโอ้
โอ้ไม่ตายเหี้ยเหลือ8 สวยหมด
เอา เอาสวยหมด
เฮ้ยตัวนึงโอ้โหเย็ดแม่
โอ้เรียบร้อยสวย
ตัวหนึ่ง
เย็ดแม่
จอสั้นเหรอแจ็ค
โอ้โหควยกูยิงไป3ตัว เหี้ยมาล่ำกูแล้ว โอ้ กูยังไม่ทันทำอะไรเลยเม็ดคิดกูเหลือ5อันอีกอะ
ดิ้น ตู้หลังผมมาต้น
เห็นแล้ว ได้หนึ่งวัด
เอาเวียนนะเวียนอยู่ไหนอะ
หน้าพี่เลยบัส
ตรงกำแพงพี่ตู้กำแพงนอกของระเบิด
กำลังไปต้องล่ำมันก่อนวะแป๊บนึง แต่พี่วิ่งให้
ไม่โดนนี่เฮ้ยมันกระโดด
มันหนียาวเลยว่ะบัส
นี่ไงเจ็ดแม่วิ่งไง เบเกอรี่ ขาสองตัวเลย
ที่ไหนบัส
ผมสองตัวเลย
กำลังวิ่ง
ระวังขวานะขวาตัวนึง
มาไหนวะบัส
ขวาตายขวาตายขวาตายเดี๋ยวหน้าตัวเดียว
ไป วิ่งหมด บัสจะตาย
เจ็บ
เก็บดีดีกว่าวะพวกเรา
ขอกระสุนนะ คือผมได้ยามา40
เอากระสุนอะไร
อันพี่ตู้
ไปเถอะไป
ผมมียา40 อัน
ตายตายแล้วก็สิตายหนึ่ง หน้าพี่ตัวนึง
ขอปะไล่เล่นไปเล่นเล่นเล่นเอาเลย มีมันหน้าพี่มันพี่ตู้ระวัง
พี่จะตายบัส
ตายตัว
สวยพี่สิ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บ
ตาย
สวยหมด บัสมีไก่เก็บของพี่ เจ็บ เฮ้ย บัสหน้าพี่ตัวนึง บัสสองตัว
ตายตัว
สวย
ตัว
เจ็บ
ตัว
เจ็บ ตาย บัสเก็บของเลย บัสมันเก็บแล้วไอ้เหี้ย ก็เราไปกันดีกว่าวะ
ไปไป
พยาบาลบัส
มาโรงพยาบาลพี่ตู้โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล